สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นพระหางหมากนะครับ พระหางหมากนะครับ หรือพระหางพลูนะครับ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ แห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีรูปหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่งขัดสมาธินะครับนะครับ ที่ใช้ดูด้านด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับฐานพระนะครับ ด้านข้างนะครับ พระหางหมากนี้พุทธคุณดีทางคุ้มครองป้องกันภัยนะครับ แล้วก็มีโชคโชคลาภนะครับแต่ว่าหลวงพ่อบอกว่าพระหางหมากนี้จะมีจะมีพุทธคุณออกไปทางทางบูนะครับ ทางบูนะครับนะครับส่วนพระคำข้าวจะจะออกพุทธคุณไปทางทางบุญนะครับนะครับ คือหมายความว่าทั้งสององค์ก็เป็นพระที่ให้โชคลาภนะครับนะให้โชคลาภแต่ว่าก็มีพุทธคุณทางคุ้มครองป้องกันภัยนะครับ ป้องกันอันตราย โดยเฉพาะภัยที่เกิดจากรังสีนะครับนะภัยที่เกิดจากรังสีถ้าในอนาคตเกิดสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นนะครับพระทั้งสององค์นี้จะป้องกันรังสีจากจากนิวเคลียร์ได้นะครับวันนี้ผมขอขอจบการบรรยายเรื่องพระคำหมากหรือพระหางหมาก หรือพระหางพลูไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอท่านผู้ชม จงมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีวะชอบนะครับ ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนและมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ